เพื่อนชวนไปเล่นบอลที่สยามแต่ไปถึงโต๊ะที่ไปปรากฏว่าเขาบอกว่าทางเรารับขั้นต่ำห้าร้อยนะแต่เรามีแค่สี่ร้อยนี่เลยมาเดินเล่นที่สามย่านมีอยู่สี่ร้อยหาโต๊ะใหม่ดีกว่านี่โต๊ะบอลเจอแล้วนี่ไงบอลชอนมีโต๊ะด้วยนี่ไงมาถึงโต๊ะบอลแล้วนั่งเลยแล้วก็เมนูกินอะไรดีนะเปิดดูเมนูก่อนนี่เอ้ยหน้าแรกเอาอันนี้น่าสนใจเลยเต็มหม้อมาดูเฮ้ยสามสองเก้าโอ้โหสามสองเก้าต้องจัดเลยดีกว่านี่มาแล้วหม้อหม้อมาก่อนเลย อ่าจัดนี่ของมาเต็มเต็มไปหมดนี่เยอะขนาดไหนคิดดูนี่มีชีสด้วยแล้วก็มาดูกันก่อนมีทั้งเส้นอูด้งแล้วก็เส้นรามยอนนะเส้นรามยอนเนี่ยเติมไม่อั้นอันนี้ชีสเติมกี่ทีก็ได้เขาไม่ว่าเลย กินเอาแบบเต็มๆนี่มาอันนี้มันจะไม่ได้มีทุกสาขานะถ้าใครอยากสนใจอยากลองกินลอกเราก็ไปดูใน Facebook ของของบอนชอนเขาจะบอกว่ามีสาขาไหนที่มีให้กินแบบนี้บ้างเอามาจัดเลยดีกว่ามากุ้งก่อนแล้วก็หมึกหมึกหนึ่งหมึกสองหมึกสามไปจัดลงไปแล้วก็อันนี้แฮมเกาหลีอ่าแล้วก็ไฮไลท์เด็ดของเราชีสมาลงไปเลยชีสใครกระโดดลงไปสิลงไปเลยนี่ไงมาได้แล้วแล้วก็มากินกันวิธีกินแบบชาวเราตักออกมาก่อนเดี๋ยวจะสอนกินให้ตักออกมาแล้วก็มาอีกเอาให้เต็มๆเลยนะอยากกินอะไรบ้างตักใส่ถ้วยใส่ถ้วยก่อนแล้วก็ชีสมานี่ไงชีสโปะลงไปเลยโปะหน้าลงไปแล้วก็น้ำซุปหนึ่งกระบวยอ่าลงไปแล้วก็สองกระบวยลงไปอ่าแล้วก็รอคนๆนิดนึงคนๆกวนๆนี่เห็นไหมชีสยืดๆเลยนี่มาชีสเราจะพาสู่สวงสวรรค์ไปนี่ขึ้นสวรรค์เลยกับชีสไปละโอเคต่อไปเจ้าแห่งทะเลมาเจ้าแห่งทะเลมาดูกันเดี๋ยวให้ดูว่าเจ้าแห่งทะเลใหญ่ขนาดไหนนี่เทียบกับมือเราอ่ามานี่ดูเห็นไหมใหญ่มากเลยอยากลองกินไปลอกได้นะอย่างที่บอกไปดูในสาขาได้ว่ากินสาขาไหนบ้างเคเสร็จแล้วจ่ายเงินไปเลยอ่านี่ครับไปลอกกันได้อร่อยจริงอ่าโอเคจบครบกลับบ้านได้ ไว้จะมาลองกินใหม่อร่อยมากเลย